แมวกำลังวิตกกังวลนะครับ พร้อมวิธีในการแก้ไขนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าน้องแมวบางคนอาจจะอยู่บ้านและมันเครียด ทีนี้บางคนก็อาจจะไม่ทราบว่าเฮ้ยมันเป็นแล้วเหรอนั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาบ่งบอกถึงสัญญาณกันมากดีกว่าว่ามีสัญญาณอะไรบ้างเพื่อจับได้ก่อนจะได้ปัญหามันจะได้ไม่ลุกลามนั่นเองนะครับ ทำลายข้าวของครับ ต้องเอาให้กันเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด เนื่องจากมันมีสองมุมมองนะครับ มุมมองแรกเนี่ยคือมุมมองของมนุษย์ก็คือมองว่าแมวเนี่ยชอบไปทำลายเฟอร์นิเจอร์ ไปข่วนโซฟา ไปทำลายเพดานหรืออะไรก็ตามครับ เรามองว่าแมวอ่ะกำลังทำลายข้าวของในมุมมองของคน แต่ว่าในมุมมองของแมวเนี่ยมันเรียกว่าเป็นการกำลังบ่งบอกสัญญาณครับ ซึ่งน้องอ่ะบอกเราแล้วเออฉันน่ะกำลังมีปัญหานะ แล้วก็บางครั้งนะบางครั้งนะครับ มันอาจจะเกิดความเครียดครับ พอความเครียดมันไม่รู้ที่จะไประบายที่ไหน และทำไมหลักๆทำไมต้องเป็นโซฟาด้วยวะ นี่คือคำถามเนาะ เนื่องจากว่ามนุษย์หรือเจ้าของเนี่ยถ้ามีโซฟาปกติแล้วจะนั่งตรงนั้นเพื่ออาจจะกินข้าว อาจจะดูหนังเรียกว่าเป็นพื้นที่ประจำแล้วกัน หรือถ้าหากแมวขึ้นเตียงได้เตียงก็อาจจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าเป็นจุดจุดที่เราอยู่เป็นประจำ พอมันได้กลิ่นเรามาเลยทำที่ตรงนั้นครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยฮะ แมวมุมมองของแมวนะ มันจะทำตรงที่มันคิดว่ามันปลอดภัยอ่ะ และมันกำลังบอกสัญญาเราอยู่แค่นั้นเองครับ อันนี้คือมุมมองของแมวนะ ดังนั้นควรที่จะทำความเข้าใจมากกว่าที่จะไปทำร้ายหรือลงโทษมันเนอะ เสียงดังครับ เนื่องจากว่าแมวเนี่ยอาจจะมีร้องเมียวไม่เมียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัญหาต่อมาเลยก็คือว่าการร้องของมันอ่ะมีอยู่สองช่วง ช่วงที่หนึ่งคือก่อนที่เราอ่ะจะออกกับสองช่วงที่เราออกไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยทุกช่วงเราไม่อยู่เลยครับ เท่ากับยังไงคุณก็ไม่รู้ โอเค งั้นทีนี้วิธีในการเช็คคือติดกล้องวงจรปิดที่ได้ยินเสียงครับ เหลือแค่ทางเดียวเลย ยังไงก็ต้องเช็คว่าแมวเป็นหรือเปล่า นั่นเองเนาะ การกินเปลี่ยนไปฮะ เนื่องจากอันนี้วิธีเช็คง่ายมาก เพราะบางอย่างที่สมมุติเราเทปุ๊บ น้องจะกินเลยโดยทันที มันอาจจะไม่กิน อันนี้เรียกว่าความเครียดครับ พอเครียดมากๆเข้าอาจจะกินไม่ลง คล้ายๆคนนะครับ กินไม่ลงหรืออาจจะกระเพาะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยจากความเครียด ดังนั้นความเครียดเป็นต้นเหตุของหลายๆอย่าง และเราผลลัพธ์เนี่ยมันมันกระจายมากๆอ่ะ มันมันไม่สามารถเช็คได้เลยฮะ ยังไงก็ต้องเช็คก่อนอย่าให้น้องเครียดแล้วกันเนาะ กระบะทรายครับ เนื่องจากกระบะทรายอันนี้อาจจะเป็นวิธีเช็คได้ง่ายนะ เพราะว่าแมวอ่ะจะไปขี้หรือฉี่นอกกระบะเลย ซึ่งน้องอ่ะกำลังบอกสัญญาณ ซึ่งมันเป็นได้หลายอย่างนะ อาจจะน้องกำลังบอกว่าเอ้ยท้องของฉันมีปัญหาก็ได้ หรือมันอาจจะเกิดจากความเครียดก็ได้ ซึ่งมันเกิดได้หลากหลายนะครับ ดังนั้นถ้ามันไม่ขี้ในกระบะเมื่อไหร่ ให้เข้าใจได้เลยเนาะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะไปขี้บนเตียงเราด้วยซ้ำหรือว่าโซฟา มันก็จะกลับไปที่เดิม เพราะว่าเป็นที่ที่เราอยู่ครับ มันจะเหมือนกับข้อแรกเลยครับอันนี้ เลียขนมากเกินไปครับ อันเนี้ยสังเกตได้ง่ายเช่นเดียวกันครับ เพราะว่ามันจะเห็นเป็นแบบหลุมๆเลยฮะ ตัวตัวของน้องอ่ะมันจะไม่เรียบทั้งตัว อันนั้นอ่ะชัดเจนเลยว่าน้องอาจจะมีปัญหาละ แต่ว่าทีเนี้ยมันต้องดูควบคู่ว่าเชื้อราหรือเปล่า คันหรือเปล่า หรือว่าวิตกกังวล อันเนี้ยเราต้องมาเช็คอีกหนึ่งทีด้วยนะ ก็ถ้าถ้ากับว่าเป็นเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีดีสักข้อแหละครับ แต่แค่ว่าข้อไหนมากหรือน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งแค่นั้นเอง ตื่นเต้นมากเกินไปในตอนที่เจอเราครับ หลายๆคนอาจจะไปมองภาพว่าเหมือนหมาเนาะ เรากลับบ้านนี่โหหางสั่นแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไม่หยุดแล้วก็กระโดดกอดคือจะเล่นกับเราให้ได้ อันนั้นคือลักษณะของหมานะครับ แมวไม่มีลักษณะนั้นนะครับ แต่ถ้าหากมันเป็นแปลว่ามันตื่นเต้นเกินไปให้เข้าใจเลยว่ามันเหงาขั้นสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นอาการนั้นคือไม่ดีสำหรับแมวนะ แมวไม่ใช่หมานะครับ ต้องแยกก่อน ถ้าแมวเป็นอย่างนั้นบางคนอาจอุ๊ยฉันกลับมาลูกดีใจที่ฉันกลับจริงๆไม่ใช่นะครับ แมวกำลังวิตกกังวลอยู่หรือว่าเครียดนั่นแหละครับ อาเจียนบ่อยมากเกินไปครับ จริงๆในการเครียดเนี่ยมันเป็นได้หลากหลาย ตามที่แจ้งแล้ว การกินก็มีปัญหา ขี้นอกกระบะทราย อาเจียนก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นครับ เพราะอาจจะกินไม่ลงก็ได้ หรือว่าอาจจะเลียขนตัวเองมากเกินไป จากข้อก่อนหน้านี้ที่บอก พอเลียขนมากเกินไปเนี่ย ขนมันก็เป็นก้อนเนาะ ไปอยู่ในที่ตัวมัน มันก็เลยต้องอาเจียนหรือขย้อนออกมา อะไรเงี้ย มันหลากหลายมากครับ มันหลากมาหลากหลายจัดๆเลยฮะ เท่ากับว่าเราจะมีวิธีสังเกตก็คือตามที่บอกไปทั้งหมดเมื่อกี้เลย โอเค อันดับต่อมาครับ ในส่วนของวิธีแก้กันบ้าง ควรทำทุกอย่างให้เป็นกิจวัตรประจำวันครับ เพราะว่าน้องอาจจะได้รู้เวลาของเรา อันนั้นนะโดยเบื้องต้นกันเลย ยังไงก็ต้องมีกิจวัตรประจำวันนะ เป็นรูทีนไปเลย เช้าเข้าเวลานี้ เย็นเข้าเวลานี้ เพื่อให้น้องรู้ว่าโอเค เดี๋ยวเวลานี้มันต้องมา แต่ถ้าไม่มาอาจจะมีปัญหานะครับ ให้เข้าใจเลยว่ายังไงก็ต้องมีกิจวัตรประจำวันเนาะ การเล่นที่เพิ่มมากขึ้นครับ การเล่นในที่นี้เราแบ่งกันเป็นสองประเด็นเนาะ การเล่นก็คือว่าอาจจะหาของเล่นมาเพิ่ม แต่ประเด็นของเล่นเนี่ยคุณจะเสียค่าใช้จ่ายแบบเละละมากๆนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าอันไหนเล่นอันไหนไม่เล่น ที่เหลือต้องลองครับ และเล่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเล่นนานด้วย อาจจะแป๊บเดียวเบื่อด้วยซ้ำ เพราะแมวค่อนข้างที่จะเป็นสัตว์ฉลาด ก็เหมือนคนเราอะครับ อ่ะก็เหมือนเราเล่นเกมหรือดูหนังก็ได้ ดูเรื่องเดิมซ้ำๆ เล่นเกมเดิมๆซ้ำๆมันก็เบื่อ แมวก็เหมือนกันครับ เพราะถ้าสัตว์ที่ฉลาดจะเป็นอย่างนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับ การเล่นในส่วนที่สองนะครับ ก็คือถ้าให้น้องไม่เบื่อ อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ตามหัวข้อนะครับ สองตัวดีกว่าหนึ่งตัวครับ เพราะขั้นต่ำแม้ว่ามันเครียดมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่คอยเล่นกับมันได้ฮะ ดังนั้นข้อนี้ทั้งหมดที่พูดไปอ่ะ ส่วนใหญ่ที่วิตกกังวลเพราะเลี้ยงตัวเดียวนั่นเองนะครับ พาหาหมอครับ เนื่องจากหาหมอในที่นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้คำตอบที่แบบที่ที่เราต้องการจริงๆ อันนี้ต้องบอกก่อนหรืออาจจะได้ก็ได้ เพราะว่าขนาดตัวเจ้าของเองไม่รู้ครับ แล้วคุณไปถามหมอเนี่ย อย่างมากหมอก็แค่บอกเป็นสโคป อาจจะนี้อาจจะนี้ คือแค่เหมือนเป็นแนะแนวทางให้ครับว่าเออหรือเปล่า ที่เหลือเนี่ยสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่เจ้าของอยู่ดี เพราะว่าถ้าหากเราไม่แก้ที่ตัวเราอะเนาะ เราไม่รู้ว่าน้องเป็นที่อะไรอะ สุดท้ายมันก็จะหาไม่เจอครับ ถ้าหาไม่เจออาการมันก็จะเป็นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่หายสักทีนั่นเองนะครับผม โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันไปในบางส่วนสำหรับวิธีในการสังเกตว่าแมววิตกกังวลเป็นยังไงสัญญาณแบบไหนพร้อมวิธีแก้ที่ให้ได้โดยเบื้องต้นนะครับผม